พบกับช่วงก๊อตจิชวนล้ำ ในสัปดาห์นี้ก๊อตจิชวนล้ำกับสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยคุณฉาบปูนได้ง่าย และเนียบด้วยวิธีแสนง่าย สิ่งประดิษฐ์นี้ก็คือ ปืนพ่นปูน โดยช่างไม้คุณนฤทธิ์บุญสมจังหวัดอุดรธานี
ที่เห็นนะครับคือปูนปืนยิงกาวไอ้ยิงปูน ก็คือปูนจะใส่ทางนี้ แล้วก็จะมีช่องให้ปูนออก แต่ว่าจะมีท่อมีอะไรต่างๆอยู่ข้างใน แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นรูปร่างของปืน เอามาใช้สำหรับในการพ่นปูนสะดวกมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวออก ก็จะทำให้มีแรงอัดตัวปูนเข้าไปในเนื้อชิ้นงานทำให้ชิ้นงานติดแน่น แล้วก็สามารถฉาบได้เลย
เพียงใส่ปูนเข้าไปในปืน แล้วต่อเข้ากับเครื่องปล่อยลม เท่านี้ก็นำมาพ่นได้เลย ดูกันสิ พื้นที่กว้างขนาดนี้พ่นปูนได้เร็วมาก แถมปูนเกาะแน่นอีกต่างหาก รอฉาบต่อเก็บงานได้เลย เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยทุ่นแรง ประหยัดเวลาทำงานได้จริงๆ ล้ำขนาดนี้ก็รับรางวัลจากกลุ่มปตท.และรายการ อาโนเวชั่น ไปเลย ส่วนคุณผู้ชมท่านใดมีสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆ ไอเดียล้ำๆ ก็จี้ชวนล้ำ ให้ทุกท่านอัดคลิปไม่เกิน1 นาที บอกชื่อ วิธีใช้ และประโยชน์ เข้ามาที่ Facebook Fanpage อาโนเวชั่น ลุ้นรับเสื้อยืดสุดล้ำจากรายการ อาโนเวชั่น และตุ๊กตาก๊อจี จากปตท.ทุกสัปดาห์ ชวนกันเข้ามาล้ำนะทุกคน จีจี